Stand up the Vanguard turn จั่ว ride จั่วผ่าน turn
เทิร์นจัว ไลท์จัว แอดพัน
เข้าเลย
ดอพลังแวนจัว
เช็ค เกรด2
ผ่านเทิร์น
แป๊บนึงนะ โอเคเข้า turn จั่ว ride ปีกดำ จั่ว บวก5,000
โอเค
หมื่น 20,000
ปล่อย
เช็ค เกรด2
เช็คเกรดสามเทิร์นจัว แตน ไลท์คอ แวนยืนหมื่นปะ
ยืน10,000เดียวเอง
ก็หมื่นเดียวมันตีไม่เข้าอ่ะ
อ๋อ 9,000 ใช่ไหม
9,000 ตีเข้า
เจอเข้ามาเลย
เกรดสามมาแล้ว อ่ะคนนี้ตีหมื่นเดียว
เข้า
โอเค
เช็ค ที่พลังแวน
เข้าโซจั่วชาร์จ ผ่านนะ
ครับ เทคนี่
โอเค
โซชาร์จให้โซ บาร์หนึ่ง โอ้โห
โอ้โหคือดี
ไม่ดีสิ เกรด3แล้ว จบไปมันก็
ทุย เกรดสามที่เป็นตัวหลักแต่ยืนข้างเรียอย่างนั้นน่ะเหรอ
มันใช้
เจ้าจะแข็งแกร่งเกินไปแล้วอนาคิน
skill นี่ไง
ในวาเลสเอาปีกดำอีกตัวมา
ช่างรู้ใจอะไรเช่นนี้
บาสจัวไป
แน่นอนอยู่แล้ว ขอจั่วก่อนเพราะว่า มือ นรกมาก
บอร์ดนายนายก็น่าเปลี่ยนกันนะพูดถึง
มา พร้อมแล้ว 18,000
เข้ามา
เช็ค เกรดสองเกรดหนึ่ง
พอ trigger มันตกอยู่ที่ฉันยังไงล่ะโอ้ไม่เจอไอ้เหี้ย
อ้าวไม่เจอเดี๋ยวก่อนนะ18,000
18,000ปล่อย ไม่เจอ
ไม่เจออีกสงสัยจะไปเจอตอนที่มิโกะลงแล้วมั้งเนี่ย25,000
ไม่รู้จะกาดอะไรทำไมปล่อย
โอ้ปล่อยแดมขนาดนี้เลยเหรอแสดงว่าเธอน่าจะปิดแล้วใช่ไหม
ฟอสอยู่ไหน
มิโกะ
ฟอสข้าง มือกี่ใบ
มือเหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าแปดใบ โซมีเท่าไหร่แล้วอะโซพอไหมโซเท่าไหร่
เอ๊ะเขาจะมี พอ
พอ
จะท้ายมันพอได้อยู่ ลงคนนี้ skill อย่าเพิ่งใจเย็น คนนี้ก่อนตัวการจ่ายค่าคอนลงสาม เปิด top เล่นหน่อยเปิดสามฮะ หนึ่งใบเข้าโซ่หนึ่งใบเรียง top
อืม
ที่เหลือเรียง top อืม เกียวคนนี้ soul blast สามเป็นไม่ต้อง soul blast ครับโจหนึ่ง ยัด อะไรก็ได้หนึ่งใบ ขอยัดขี้ครับ
โอ้โหมาแล้ว
พลังจีตีบวก30,000คนนี้ลงลดการจ่ายค่าคอร์สลงสาม
อืม
คนนี้ครับ skill soul สามเนี่ย อุ้ยใช้ผิดอ่ะใช้ไม่ได้
ต้องใช้ตอนลง
ใช่
รอดตัวถึงว่าทำไมลงมาก่อนงงอยู่ เอาขึ้นมืออีก
แต่มันได้ ใช่ อ่ะใช้เลย
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่ใช่เท่าไหร่เปลี่ยนบอร์ดให้หน่อย
ไม่ใช่ก็ต้องจั่วเท่าไหร่อ่ะ ห้าใบเหรอ
โจทย์ตามเรียใช่
แล้วแต่เราเลือกใช่ไหม ว่าจะลงไหนสอง
ใช่ครับ ตรงนี้เลือกเองเลย
สาม สี่ห้า เฮ้ยอันนี้โทษทีเพราะว่าต้อง retire จากเทคนี้ว่ะ พี่ต้องจั่วแค่สี่เนาะ
เออตัวสี แล้วก็ทับเรีย
มันเกินไปแล้วเดี๋ยวขอสับใหม่แล้วอันนั้นใหม่แล้วกัน
ได้ได้ได้
โทษโทษโทษลืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สับใบหนึ่งเนาะอ่ะสี่ใบเนาะ หนึ่ง สอง สาม เอาว่ามีตัวนี้มาเสร็จให้
จะมี perfect guard ในมือไหมนะ
อืม เฮ้ยไม่ใช่สิช่องนี้ไม่ต้องนี่หว่ามันต้องลงทับช่องโทษโทษโทษ
<laughs> ขอบาสสองครับ
ได้ตรงไหนอะไรนี่
ให้สามพันคนนี้แล้วก็คนนี้ ตัวบาสหนึ่ง เก็บ คี
สองคีย์เหรอ
ผลมันจะแสดงตามเกรดคู่แข่งอะ ก็แสดงสามครั้ง เอาไงกับชีวิตดิ อืม คิดก่อน มือจะมี perfect guard ไหมว่างั้นแหละ
โอ้โหมือเยอะขนาดนี้นี่ขู่ไว้ก่อน
ให้คน กี่ใบ
สี่หกเก้าใบ
ไม่มีหรอกผมว่านะ
หนี
ออหมดเลยสามคี
โหจริงอ่ะ
พลังด้วย
โอ้โห
แวนตี13,000
แวนนี่ก็คีย์เดียวใช่ไหมเพราะออทั้งหมด
คีเดียว
เอาแวนเข้าเลย
ใช่ใช่ ฮิว
อยู่ได้ มีสอง damage
พลังข้างนี้ ดอพลังข้างนี้จบ
ต่ออีก แดมเดียวเนาะ เกรดหนึ่ง
อ่ะ ตีมี perfect ไหม
มีสิ นี่
ทิ้งมา
เฮ้ยอ๋อไม่ต้อง perfect ได้นี่เขาใช้นกได้นี่
โอ้
ลืม
ทำอะไรได้
นกมันเหมือนเป็น perfect อะถ้ามา intercept ถ้า rear ตีอะ
อืม
ลืมไปเลยการ์ด
แข็งแกร่ง
promo สุดแสนแพง
ตี
อันนี้เท่าไหร่
สี่23,000 33,000 43,000 50,000
เข้าเลยทีเดียวทีเดียวใช่ไหม
ทีเดียว
เข้าเข้าเช็คเกรดหนึ่ง
ผ่านเธอแล้ว
โอ้
ด้วยความที่เราเกลียดสแตม
เอาคืน เทคนี่
โอเค
จ่ายหนึ่ง ลงนี่ตัวหนึ่ง ถ้าลงจากมือบวก5,000อันนี้บวก5,000ไม่กดเทคนี่ อืม สามแดมเหรอ
อือฮึ คิดว่าจบได้ก็เอาสิ
<laughs> มีขู่มีขู่ สองสามสองแปด
ตีแวนไหม
ตีแวนสิ
ปล่อยห้าแดมตลอดบอกแล้วปล่อยครับ
28อันนี้ 13,000กดเทค
เป็น
เป็น23,000แล้วก็เทคนี่สองใบ จัวหนึ่งใบ สองสาม สามคิเป็นสี่คิ
เป็นเท่าไหร่
สองสามสี่คิ
สองสามเป็นสามสามอ่ะ perfect guard ที่คิดคิด
โอเคต้องสองสองทิ้งสองใบนะทิ้งเป็นสามใบนะ ใช้เทคนี่
อ่ะ ทิ้งต่ออีกใบหนึ่ง
โอเคมือเหลือกี่ใบเช็ค
สองใบ
ฮิวพลังนี่
ฮิวได้อย่างนั้นน่ะเหรอ
ฮิวได้ใช่ไหม ไม่ได้สิ
ได้สี่เท่ากัน เท่าไหร่
อ่ะ อันนี้15,000 2 3 5 40,000 45,000
ปล่อยขี้เกียจคิด เข้าเทิร์นจัว
โอเค อีกรอบไหม
แน่นอนดิ
โอ้
ทำนายอนาคตหน่อย อ่ะหนึ่งใบเข้าศพที่เหลือเลี้ยงท็อป
พร้อมรับ พร้อมรับ
พร้อมรับยัง
ดูมีต้องมือเพียบอ่ะ
มือกี่ใบ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11ใบ
skill คนนี้ลดการจ่ายค่าคอร์สลงสอง เป็นสวัสดสาม
เอาคีหรือเอาดอ
คิดก่อน เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
ดอละมั้ง
สบาร์หนึ่งเนี่ยคนนี้ก่อนมันพอเทิร์น จวนหนึ่ง หนึ่งใบยัดยัดขี้ บวก30,000 คนนี้ สมบัติสาม ขีใต้กล่อง
โอ้โห
ผลตามเกรดของคู่แข่ง
ขี้ด้วย
ให้แถวหน้าอย่างละใบ ทุกตัวสองคิ
โอเค
แวนตีก่อน 23,000สองคิ
23,000 33,000 43,000 33 48บิดแล้วเนาะ
มิดมิด เช็คคินี่พลังข้าง
โอ้โห
เช็คฮิวฮิวได้ พลังข้าง สองคิ
อันนี้เท่าไหร่
สามสามสี่สามห้า13อะไรนะ สามสามสี่สามห้าสาม60,000สองคิ
62,000ที่อีกข้างเท่าไหร่อ่ะ
อีกข้าง30,000นะให้บวก30,000เป็น43,000 53,000 53,000 61,000สามคิ
โอ้โห อันนี้60,000เท่าไหร่นะสองสาม
62,000สองคิ61,000สามคิ
ห้า เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อันนี้สองทีเข้าดีกว่าอ่ะเช็คนะ
อ่าเช็คเลย
เกรดสองโอ้โหไม่ตกทีอีก
61,000สองคิให้สามคิ
RPG
เออมือเหลือกี่ใบ
มือเหลือ ทิ้งนี่ มือเหลือ7ใบ
ผ่านนะครับ
มือเหลือกี่ใบ
มือละสี่
มือเหลือ4เหรอนี้ต้อง เทคนี่ ตัวหนึ่ง บวก5,000มือเหลือ4นี้ต้อง
เข้ามา
ยัง โอ้ไม่มีตัวใช้การ์ด2ใบแล้วอ่ะ แม่งต้องเอาตัวนี้ได้ทุเรศจริง อ่ะ 2 5
ปล่อย เกียร์สอง
ปล่อยด้วย2 3กดเทค รีไทายตัวหนึ่ง จัว บวกหมื่น บวก
ผมต้องเลือกไหม
2ชี้ใช่เรียกเป็นคนเลือกเองเลย3 3 3ชี้
เปลี่ยนนะขอตัวนี้ สามสามสามคี
ใช่
จัดมาสองได้
2 ใบ
ห้าสาม
มือเหลือเท่าไหร่
สองใบ
มือเหลือ2ใบ โอเคไม่เข้าละ อ่ะพลังนี่หมดเลย
มา
โหมีด้วยอ่ะมั่นใจขนาดนั้น ผม
เท่าไหร่
2 30,000 35,000เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ20,000 35,000 40,000 2ที่
43,000
โห หมดไม้หมดมือผ่านเทิร์น โซมีอยู่ไหมนะ
มี
โซมีอยู่ด้วย
เล่นก่อนบ้านหนึ่งเป็นโซหนึ่งโซหนึ่ง จัวหนึ่ง
ชิบหายละ
หนึ่งใบเข้าโซ
ชิบหายละ
ดอเข้าโซ มันก็จะโซสามใช่ไหม แฟนตี้
ไม่ใช่เทคเหรอ
13,000 โซไม่พอขาดไปเดี๋ยว
ไอตัวเกรด3เท่าไหร่ไอที่ไม่มีฟอร์สอะ
21,000
อีกข้างเท่าไหร่
23,000
23,000อันนี้เท่าไหร่
13,000
13,000 2 3เจ็บดีไม่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ2 3อ่ะ3 3มิดละ
โอเคเท่าไหร่
4 3ทั้งหมด
เกรดสอง เกรดหนึ่งเพิ่มมาทำไม อ่ะ23
23 28
30,000
30,000 33
ผ่านละ
โอเค ได้ กี่แดมมาตอนนี้ห้าเหรอ
ห้า
มือกี่ใบ
สาม
มือสามใบมีแต่เกรดสามมันเสร็จไม่ได้เนาะ สองสามสามหนึ่ง
ปล่อยเดี๋ยว อือหกแล้ว โอ้โหไลท์แวน